ตออุทุมพรดีจริงไหม ทำไมถึงนิยมนำมาทำตอเสียบยอด วันนี้เพิ่งจะพามาทำความรู้จักกับมะเดื่ออุทุมพร และจะมาแชร์วิธีการขยายพันธุ์ของเขาให้กับทุกคนด้วยนะคะ กิ่งพันธุ์ล็อตนี้เพิ่งสั่งมาจากในกลุ่มบ้านฟ้าค่ะ หมดนี่น่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิ่งได้นะ ราคาแค่หนึ่งร้อยหกสิบ บาท และพี่เขาก็มีของแถมมาให้ด้วยค่ะ เพิ่งทักไปขอบคุณพี่เขาเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าร้านแล็บส่งมาแบบนี้ก็จะมีเชื้อราปุยขาวๆแบบนี้บ้างนะคะสำหรับผึ้งคือรับได้นะ เดี๋ยวนำไปแช่น้ำยาแล้วขัดๆล้างๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ แต่ถ้าเราไม่โอเคเนี่ยเราสามารถแจ้งผู้ขายและตกลงการเคลมกันใหม่ได้นะคะ ก่อนที่จะนำไปชำผึ้งก็จะนำเขามาแช่น้ำยา ก็คือน้ำที่ผสมกับน้ำยาล้างจานทั่วๆไปเลยค่ะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคและล้างสิ่งสกปรกออกให้หมดค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อราระหว่างที่เรานำไปชำได้ดีเลยนะ ผึ้งจะแช่ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ระหว่างนั้นก็จะแวะไปเติมแมวแป๊บนึง พอครบเวลาแล้วเราก็จะใช้แปรงเก่านะคะ ขัดขัดถูๆเขาแบบนี้ให้ทั่วทุกกิ่งเลยนะ เพื่อให้คราบของยางและสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ที่กิ่งออกไปให้หมดค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างด้วยน้ำสะอาดหลายๆน้ำจนกว่าน้ำที่ล้างจะใสค่ะ มะเดื่ออุทุมพรคือมะเดื่อสายพันธุ์พื้นบ้านของเราที่สามารถพบได้ทั่วๆไป เหมาะที่จะนำมาทำเป็นตอสำหรับเสียบยอดในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขัง เพราะระบบรากของเขาเนี่ยสามารถทนโรครากเน่าโคนเน่าได้ดี แต่เขาก็จะมีข้อเสียนะคะ คือสามารถเสียบได้กับบางสายพันธุ์เท่านั้น กับสายพันธุ์ที่เสียบกันไม่ติดนะคะ อาจจะต้องใช้ล่ามเป็นตัวเชื่อม และจะต้องคอยดูแลให้แผลสมานกันและติดกันดีซะก่อน ไม่งั้นเขาอาจจะดีดออกจากกันได้ค่ะ ซึ่งส่วนนี้ก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะ รากของอุทุมพรก็จะแตกออกมาจากตุ่มเล็กๆพวกนี้นะคะ วิธีการชำง่ายๆก็คือนำเขาไปแช่น้ำจนกว่ารากจะแตกออกมาเยอะประมาณนึงก่อน แล้วเราจึงจะนำเขาไปปลูกลงในวัสดุปลูกแบบนี้ค่ะ ใครที่เคยปักชำกิ่งอุทุมพรแล้วไม่รอดลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ